สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กันใน Challenge Battleground เหมือนเดิมนะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 14 แล้ว ผ่านมา 2 อาทิตย์แล้วนะ เดี๋ยวเราไปลองอะไรใหม่ๆกันดูบ้าง เดี๋ยวผมจะลองเอา gem อย่างอื่นไปใช้บ้างนะครับ ใช้แบบสวมรอยแอบอ้างกับ gem เม็ดนี้เลย The Abiding Curse รายละเอียดผมก็ทำไว้ให้ดูกันแล้วนะในคลิป 5 gem CC สายป่วนนะครับ ไปหาดูกันได้ ไปลองของกันหน่อยดีกว่า โอ้ กดปุ๊บมาปั๊บ ไวแท้ ก็ดีฮะ ไม่เสียเวลารอ นะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน ไหนมีใครบ้าง มีคุณชื่ออยู่คนหนึ่งนะ จินวู ฝั่งผมอะ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แต่เห็นบ่อย ส่วน gem ที่ผมใช้แบบสวมรอยแอบอ้างเนี่ย The Abiding Curse เนี่ย คุณสมบัติของมันก็เอาไว้ยิงให้ศัตรูมันติดหนืดนั่นแหละ ติดสโลว์นั่นแหละครับ มันจะลดความเร็วโจมตีกับความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง 35% นะ ถ้าผมจำไม่ผิด คือทั้งตัวผมมีแต่ gem แบบเพิ่ม damage เยอะแล้วไง เดี๋ยวลองเอา CC มาใช้ดูบ้าง gem ประเภท CC เนี่ย น่าจะใช้แบบ ถ่วงแข้งถ่วงขาคู่ศัตรูได้ดี มาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมครับ รอดักจุดเกิด มาไหม มาแล้ว ยิงใส่เลย โอ้โอ้โอ้ กระตุกชิบหายเลยวะ เป็นตอนต้นเกมตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไร ไม่เข้าครับ ไม่เข้า
Sometimes it's
ไม่เข้า ยิงอยู่ห่างๆ ยิงอยู่ห่างๆ ใครเนี่ย ผิว ผิว
I'm afraid it's
ไม่ต้องล่านะ ปล่อยโอ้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 
time.
ยิงหนุนเพื่อนอย่างเดียวผมไม่เข้าละ ดันหุ่น ดันหุ่น ใครเนี่ย ใครมาเนี่ย ยิงแล่นไป ไป เป็นหนุนทีมป้องกันเลย ทีมดันหุ่นแล้วน่าจะรอดละ โอ้โห กระตุกชิบหายเกม อ้าว ได้ด้วย เออ ใครวะเนี่ย เออ โอ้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  เหี้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นพี่ <laughs> โอ้ย โอ้ย หนีก่อน หนีก่อน แม่งเอ้ย รอดไหมเนี่ย ปั๊มเลือด ปั๊มเลือด เหี้ย โอ้ย เกือบตาย <laughs> เออ เออ โอ้ แม่งตามมาตาม เอ้ย หลบ หลบ โอ้ย หนี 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 เหี้ย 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 เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว โอ้ย แม่งเอ้ย สดชื่นก่อน สดชื่นก่อน โอเค ไป แม่งเอ้ย <laughs> อีกทีนึง สดชื่นอีกทีนึง โอเค ไป ลุยต่อ ยิงหนุนยิงหนุน ผมไม่กล้าเขาโอ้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 อ้าว โอ้โอ้โอ้ยังไงวะเนี่ยมึงยังไงวะ ไล่ไปไล่ไป หุ่นนี้ก็วุ่นวายไม่เลิก โอ้โอ้ย โอ้ยเสร็จกูไม่รอดแน่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เรียบร้อย เอ้ยนี่ขนาดพยายามจะอยู่วงนอกแล้วนะ ไปเอาใหม่ ไปกันมันไว้อย่าให้มันดันหุ่น โอ้ไม่โอ้ โอ้ย ยิงหลบได้ด้วย ยิงไล่ไปไม่เข้าไม่เข้าอยู่วงนอก ยิงป่วนมัน ยิงป่วนมันอย่างเดียวผมไม่เข้า รอบนี้ผมจะไม่เข้า วันนี้ผมจะไม่เข้าคุกวงในนะ ถ้าไม่ใช่จังหวะที่ต้องการผมจะไม่เข้า ยิงอยู่ข้างนอกอย่างเดียว เมื่อวานผมไปนั่งดูคลิปตัวเองย้อนหลังดูนะเล่นโคตรเหี้ยเลยแม่ง <laughs> มั่วไปหมดเลยยิง skill พร่ำเพรื่อมาก พอถึงจังหวะจะใช้จริงๆแม่ง skill หมด วันนี้ เปลี่ยนแนวครับเล่นวงนอก ไม่กู้วงไหนละลั่นไปลั่นไป
I'm afraid it's not the time for that.
ตัวนี้พูไว้ ยิงลั่นไป ไม่เข้าไว้ไม่เข้าอยู่วงนอก ยิงสนับสนุนอย่างเดียว ไม่มีใครดันหุ่นดันเอง ยิงลั่นไปก่อน ดันหุ่นดันหุ่นโอ้โอ้โอ้หลบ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 ไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ยไม่เข้าอ่ะ ไม่เอาแล้วทนไม่ไหว ยิงป่วนอย่างเดียว นี่สู้กับบอทจนเคยตัวนะ พอชนปะทะดะติดนิสัยเลยเป็นไง จนลืมไปว่าจริงๆแล้ว step ของผมเนี่ยที่เซตมาเนี่ยมันคือการยิงระยะไกลแล้วโอ้โห ไม่เหมาะกับประชิด ยิงสนับสนุนอย่างเดียว
I'm afraid it's not the time for that.
หลบ โอเค จะชนะแล้วเนี่ยจะถึงบ้านมาแล้ว ยิงเติมเพื่อนอย่างเดียวไม่เข้าไม่เข้าครับผมอยู่วงนอก ไม่เข้าฮะใครจะเข้าก็เข้ากูไม่เข้าละ ไปเลยไปเลยเพื่อนดันไปเลยยิงหนุนให้ ใครเนี่ยยิงแล่นไป ยังไงวะมึงนี่ นี่วันนี้เล่นเข้าฟอร์ม นี่ <laughs> ใครเนี่ย นี่จังหวะนี้ พอแล้วไม่กด skill พร่ำเพรื่อแล้วผมเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น ยิงแล่นไป ไม่เข้ากูไม่เข้า ยิงแล่นไป ยิงเติมให้เพื่อนอย่างเดียว ไล่มันไล่มัน ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า ยิงไล่ไป ทางสะดวกยังทางสะดวกยัง ลื้อให้หมด โอเคเรียบร้อย สวยงาม เออเล่นดีๆก็เล่นได้นี่ไอ้ <laughs> ที่เมื่อวานนี้แมงเล่นอะไรของกูวะ โอ้โห ฝั่งเราคะแนนนำโด่งเลยว่ะ54-11 ถึงว่า ทำไมง่ายนัก มาแมตช์2ต่อเลย นะสเต็ปนี้นะอย่าลืมอีกอ่ะ แมตช์2ก็มาไวดีแฮะรอไม่นาน ดีครับดีดี ลีลาทั้งนั้น พี่ครับ กดเถอะครับพี่ อ่ะไหนมีใครบ้าง คุ้นๆชื่อ มีจินวูกับจิ๊บนะครับที่ผมคุ้นชื่ออยู่เจอค่อนข้างบ่อย อย่างจินวูเมื่อกี้ก็อยู่ฝั่งผมนะ แต่ไม่ทันดูว่าคะแนนเขา สูงหรือต่ำแค่ไหน เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้รู้แค่ว่าเจอกันบ่อย ก็หวังว่าจะเป็นเกมที่ดีนะ แมตช์นี้ อย่าลืมสเต็ปตัวเอง ท่องไว้ท่องไว้ ยิงอยู่วงนอกห้ามเข้า skill ที่เซตมามีไว้เพื่อดักตัวล้วงเท่านั้นอย่าเข้าถ้าไม่จำเป็น ท่องไว้ท่องไว้ ยิงอยู่วงนอก อยู่วงนอกไม่เข้าไม่เข้า โอเคมาเริ่ม เราดักจุดเกิด มาไหม มาละ ยิงไล่ไปเลย อันนั้นเนี่ย เติมครับเติมเติม ยิงไล่มัน
Don't rush brilliance.
ยังไง โดน ซ้ำอีกที
I'm afraid
มันแปลงร่างซะก่อน
for that.
ยิงไล่มัน ไปหนุนทีมป้องกันเลย ทีมดันเราน่าจะรอดละ ยิงดักไว้โอ้โหตัวล้วงชาร์จเลยเนี่ยล้วงเหรอยังไง ซ้ำซ้ำเข้าไปอีก ชาร์จอีกที อืดเว้ย ยังไงมาแลกกันโอ้หนีไปซะแล้ว มาหนุนทีมบุกต่อ
I'm afraid it's not the time
เติมเลือดแป๊บ สดชื่นก่อนสดชื่นก่อนโอเคไปลุยต่อ ไปกันไว้อย่าให้มันดันมา โอ้โอ้ กระตุกชิบหายเลยเกม
Not ready yet.
โอ้โอ้จะมาไล่เหรอ เห็นก่อน ยิงไล่มันไป ยิงไล่ไปอีกทีโอ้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 ยโอ้ยเวนตัวล้วงแล้วตัวล้วงแล้วโอ้ย เกมก็กระตุกชิบหายเลยแม่งอึดอัดว่ะ อึดอัดไหม ฮะ คนเล่นโคตรอึดอัดเลยคนดูอึดอัดไหม แม่งน่าหงุดหงิดเมื่อกี้จังหวะ เสียงเป็นเสียงตายด้วยแม่ง ไล่มัน skill อะไรวะนั่นไม่เคยเห็น ใครเนี่ย ทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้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 ยังไงวะโอ้โอ้ชาร์จแม่งเลย เขาแรงกว่าว่ะ <laughs> โอ้ตอนนี้ทีมเรานำอยู่นะ กันดีๆ โอ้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 มาเยอะ
Sometimes you think, please.
หลบหลบ ยิงกันไว้ยิงกันไว้ โอ้โอ้โดนล็อกขา skill หมดถอยก่อนถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม ปั๊มเลือด ไปกันต่อ ไม่มีอ่ะมันเป็นหนุนทีมบุกยิงดักไว้ก่อน ยิงดักไว้ก่อนไม่เข้าไม่เข้าอยู่ห่างๆนี่แหละ ยิงหนุนเพื่อนอย่างเดียว ใครโอ้โอ้โอ้ ใครวะ ยิงไล่มันไป โอ้หลบหลบหลบยิงไล่มันไปเนี่ย skill อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็น ของอะไรอะ skill นั่นน่ะ
Sometimes you think, please.
เป็นโล่ป้องกันเหรอ เป็นโล่บล็อก skill หรือเปล่า อ้าวตายหาไปซะแล้ว ใครเนี่ยชาร์จแม่งเลย <laughs> แม่จะมาที่เผลอเหรอ ดอง skill ไว้รออยู่แล้วมายิงไล่ไปยิงไล่ไปไม่เข้าไม่เข้า
Not the time for that.
ยังไงก็ไม่เข้าเนี่ย ยิงเติมเฉยๆเนี่ยยิงไล่ไปโอ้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  เหี้ยเข้าใกล้เกิน <laughs> ไอ้เวร แม่ง เอ้ยจะถึงบ้านมันหรือว่าป่ะจะถึงบ้านมันอยู่แล้ว ได้เกมนี้ต้องได้ ชนะแน่ยิงไล่ไป อย่าให้มันมา นั่นน่ะมาอย่างเงี้ย ไม่เข้าเว้ย ดูอยู่ห่างๆ ยิงเติม ไล่ไป
Stay away from me.
ยิงไล่ไป ยิงไล่ไปโอเค มาอีกแล้วเติมบ่อยจริงเลย ไล่ไป skill นี้อีกแล้วคิดว่าได้ผลเหรอ <laughs> เห็นมากี่ทีก็ตายตลอดนะ
Time to think.
ไม่ได้ผลแล้วมั้งไปเปลี่ยนใหม่เหอะโอ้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 โดนไล่โดนไล่หลบก่อนหลบก่อน ตรงนี้ยิงไล่ไปก่อน หลบหลบหลบโอ้โอ้โดนต้อนไอ้เหี้ย อ้ายทั้งหน้าทั้งหลังเลยแม่งเอ้ย โอ้มันตีตื้นมาแล้วว่ะ สูสีอยู่นะ ไปกันหุ่นต่อ โอ้ ยิงไล่มัน ไม่เข้าไม่เข้าท่องไว้ไม่เข้า ยิงไล่ไว้ยิงไล่ไว้อย่างเดียวไม่เข้าไม่ลึไม่ล้วง
Still waiting.
โอเคไป หนุนทีมบุก แย่เข้าไปก่อน หลบหลบ ทางนั้นมาเหรอแอบมาเหรอยิงไล่มันโอ้ยวืดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง โอ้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 วุ่นวายแล้วตรงเนี้ย ยิงไล่มันยิงไล่มัน วาง โอ้ติด skill อะไรของวะโดนบล็อก skill เกลี้ยงเลยเมื่อกี้ ของมึงใช่ไหมเนี่ย skill มึงเนโคเนี่ยใช่ไหมบล็อกสกู สกูอะไรเหรอบล็อก skill กูเกลี้ยงเลย จะหมดเวลาแล้วเติมเลย ทีมบุก ยิงไล่มันไป เอ้าไม่มีใครดันหุ่นกันเลยเหรอ ใครเนี่ยใครเนี่ยมากันอีกแล้วโอ้หลบหลบหลบไม่เข้าเว้ยไม่เข้า อยู่ห่างๆ ไปหนุนทีมบุก ยิงเสริมให้ ตัวล็อกขาแกโอ้โอ้เอ้ยเอาได้จังงั้น ยิงไล่ไปไล่ไปตามเอ้ยจะหมดเวลาแล้วดันดันเลยดันเลยดันเลยเอาให้อยู่จะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้ยแม่ง เฮ้ ชนะว่ะ <laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งจังหวะเมื่อกี้โคตรนัวเลยแม่ง กดผิดกดถูกไปหมด skill ไหนสกอร์เป็นไง โอเค แมตช์นี้สูสีสนุกดี แจ๋วแจ๋ว มา แมตช์สุดท้าย แมตช์ที่3ไม่รู้ว่าผมคิดมาแล้ว เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ อ๋อผมจะพูดเรื่อง gem ใช่ไหมไอ gem ที่ผมใช้อยู่อะ The Abiding Curse อะแบบสวมรอยแอบอ้างเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าแม่งโอเคหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้มีโอกาสอยู่ดูว่า skill มันทำงานตอนไหน แต่เท่าที่ทดสอบมาทั้งสองรอบนี้ ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง หรือคิดไปเองวะ อ้าว ใครกด cancel วะเนี่ย เดี๋ยวถ้ามี cancel อีกรอบนะผม cancel บ้าง อีกไหม cancel อีกไหม ไม่นะ ไม่ cancel นะ 2 1อ้าว ไอ้เหี้ยไม่เอาละ พอเลย cancel เลย cancel ก่อน เสี่ยงนะเสี่ยง อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงนะครับส่วนตัวเลยความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ ติด cooldown อีกแม่ง ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญนะครับผมเจอเหตุการณ์อย่างนี้ค่อนข้างบ่อย ไอ้กรณีที่ว่ากด cancel match เนี่ย นะแล้วพอ กดรอเข้าคิวไปจนเราได้แมตช์ที่ คนครบแล้วเนี่ย แมตช์นั้นน่ะเหี้ยตลอดเลย ต่อเบลเลอร์เลยตัวที่เจอเนี่ย เพราะฉะนั้น แมตช์อย่างเมื่อกี้ผมจะไม่เล่น <laughs> เสี่ยงเว้ยไม่เอาโอเคเนี่ย มา นี่ยังอย่างนี้ เคลียร์ นะ ก็ไม่รู้นะมันก็ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ มีคุ้นชื่ออยู่เอ๊ะ อ้าว ทำไมฝั่งผมมีแค่7คนนะ เอ้ยอะไรวะ <laughs> หายไปไหนคนนึงอะ ช่างแม่งส่วนฝั่งนั้นก็มีคุ้นชื่ออยู่2คนนะมีโฟจ็อบกับทาโร่เนี่ย2คนนี้เจอกันบ่อยอยู่ หรือว่าข้องใจว่ะ ไหนเช็คอีกทีดิ เอ้าเฮ้ยไม่มีจริงว่ะ หรือว่าเกมโหลดไม่ทันวะ พูดถึงคนชื่อคนฝั่งนู้นมี2คนฝั่งผมก็มีเหมือนกัน เนี่ยคนที่เล่นวิเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยที่ชื่อยาเนี่ย คนนี้ก็แข็งเหมือนกันนะเจอกันค่อนข้างบ่อยอยู่ แต่ว่า รอบนี้ฝั่งผมจะมีแค่7คนจริงดิ ไหนเช็คชื่ออีกทีดิ ไม่มาจริงว่ะ อ้าวเกมเริ่มแล้วไปบุกเลย ยิงดักมันไว้ ยิงไล่มันไป ไม่เข้าไม่เข้า โอเคไปเติม ก็ไม่เป็นไร7คนก็7คนนะถือว่าต่อให้
Still waiting.
7ประจันบานนะรู้จักเปล่า โอ้ไม่เข้าไม่เข้า หลบฉาก
That is recharging.
ยิงป่วนมันยิงป่วนมัน ก็นั่นมันจะมาล้วงมาล้วงลื้อแม่งเลยมาสิแลกกันมาโอ้มาสิ
Not ready.
มึงยังไงอ่ะยังไง <laughs> จะมาล้วงกูเหรอไม่ได้หมูนะขนาดนั้นนะเว้ยใครมาวะยิงดักแม่งเลย <laughs> แล้วกูก็หนีต่อ เติมเลือดก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไปกันต่อไม่มีใครกันหุ่นกันเลยเหรอ โอ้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  โอ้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 หลบหลบตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยชาร์จแม่งยิงเข้าไป
I'm afraid it's not the time.
ซ้ำได้ไหมได้ไหมมาเติมเลือดแป๊บ ยิงซ้ำ
Still waiting.
ไล่ไปไล่ไป ใครเนี่ยโอ้โหแม่งพิวว่ะเล็งไม่ถูก
That is recharging.
ยิงไล่ไปอย่าให้มา โอ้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 
Still waiting.
อ้ายแม่งนี้อ่ะเร็วว่ะตั้งตัวไม่ทัน ใครเนี่ยยิงไล่ไป
Not ready yet.
โอเคสดชื่นลุยต่อ ไม่ให้ดันเว้ย ไม่ให้ดันเว้ยไม่ง่ายหรอกนะจะดันหุ่นโอ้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 โห ไม่ทัน ฝั่งนู้นผิวไว้เฮ้ย แรงเอาเรื่องอยู่ ของเราไปถึงไหนแล้ววะ ไปดูหน่อยดิ โอ้โหยังไม่ถึง checkpoint 2เลยอะ โอ้ย
I'm afraid it's not the time for that.
หลบก่อน หลบก่อน ไม่เข้าไม่เข้า ยิงอยู่ห่างๆยิงเสริมอย่างเดียว
Don't rush brilliance.
ดูดันเองก็ได้มา หลบ โอ้
That is recharging.
ชิบหาย โคตรแรงเลยแม่ง เฮ้ยสูสีว่ะ นี่ขนาดเสียเปรียบตัวนะเนี่ย ไปลุยต่อ ยิงไล่ไปก่อน มาดันหุ่นต่อเลยดีไม่มีใครกวน มาเยอะมาดิมาแลกกันมาสิ ยังไงวะหนีไปไหนเล่าโธ่ มาเยอะมาเยอะยิงไล่ไป โอ้โอ้โอ้ชาร์จแม่งเลยเฮ้ยจังหวะนี้ โอ้โอ้โอ้เยอะไปเยอะไปหลบก่อนหลบก่อนหามุมใหม่โอ้ชาร์จแม่งอีกทีตามกูจริง
I'm afraid it's not the time.
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้หลบก่อนหลบก่อน โอ้ยติดอีกแม่ง ปั๊มเลือดปั๊มเลือดเลยด่วนเลย ฝั่งนู้นก็ดันมาไวชิบหายไปเราก็จะถึงแล้วเหมือนกัน วัดเลย วัดใจกันเลยมาเนี่ยตรงเนี้ยแหละมาจังหวัดนี้แหละมาโอ้โอ้หลบหลบยิงเสริมยิงเสริม โอ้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 มาลุงอีกแล้วชาร์จแม่งโอ้โหเหี้ย
I require aid.
เอ้ยเอาวะอย่างน้อยก็ถึง checkpoint ที่3แล้ว สูสีเว้ย ของมันถึงยังวะ อ๋อมันยังไม่ถึงของมันยังไม่ถึง ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะสถานการณ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นต่อเรื่องจำนวนคน ยิงดักไว้ เออเออ โอ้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 โห จะเออย่างนี้ไม่ทันตั้งตัวยิงไล่ไป เสริมอีกที ไม่ให้มันมายิงดักไว้ยิงดักไว้ โอ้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  เหี้ย แรงเว้ย สู้ๆเขานะเพื่อน กันให้อยู่ เออไปลุยต่อ ไปกันหุ่นไว้ เมื่อกี้อะไรวะ ไล่มันโอเคมาอีกแล้ว แม่ง ขี้ป่วนว่ะจำเสือก ไปไล่มันเออมันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย ไป โอ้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 โหเหี้ย แรง แรงจัดเลย มีใครดันหุ่นไหมเนี่ย เหลืออีก1 นาที เราถึงจะเอ้ยเราไม่ต้องไปดันหุ่นแล้วก็ได้นี่หว่า ใช่ไหม แค่กันอย่างเดียวก็ได้เนี่ยเกมเนี้ยของเราถึง checkpoint ที่3แล้วแค่กันอย่างเดียวไม่ให้มันดันถึงก็โอเคแล้ว นะ โอ้หลบหลบหลบถ้างั้นไม่ดันแล้วเนี่ยเล่นป้องกันอย่างเดียวดีกว่าอย่าให้มันดันมา โอ้ แม่งยังไงวะเหี้ยวุ่นวายจัง โอเคสดชื่น ไล่ไปไล่ไป ยังไงวะตรงเนี้ย หลอยแม่งเลย อ้าวทางสะดวกไปเลยดันเลย ถึงแล้วถึงแล้วดันเข้าไปชนชนชน <laughs> โอเคเฮียแม่ง แม่ เป็นไงเป็นไงนี่ขนาดต่อให้เนี่ยฮะ <laughs> ไหนคะแนนผมอยู่ไหนวะ โอเค ใช้ได้โอ้สูสีนะแมตช์นี้ สนุกสนุก สนุกดี โอ้เกือบถึงโกแล้ว สนุกดีว่ะวันนี้ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับภารกิจของผมสำหรับวันนี้กับ Challenge Battleground วันละ3รอบ ส่วน gem ที่ผมเอามาลองให้ดูนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เพราะว่าผมต้องอยู่แต่วงนอกไง ก็เลยอาจจะไม่มีภาพตัวอย่างตอนที่ gem มันทำงานมาให้ดูกันแบบชัดๆ แต่เท่าที่เล่นมาก็คิดว่าน่าจะโอเคนะทำให้ศัตรูติด slow ได้นี่ก็น่าจะทำให้เขาหงุดหงิดไม่น้อยแหละ ใครสนใจจะลองเอาไปเล่นตามกันดูก็ได้นะครับ งั้นก็เอาไว้พบกันใหม่กับ part ที่ 15 ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะ ไปละ